และตอนนี้นะฮะผมกลับมาที่ย่านเดิมครับย่านที่เราเคยมาเดินสำรวจตลาดกันไปแล้วในฝั่งหนึ่งของทะเลสาบฮวนเกียมนะครับ ก็น่าจะได้เวลาที่จะต้องซื้อของฝากสักทีเพราะว่าเดินไปเดินมาเนี่ยเห็นกันมาเยอะแล้วแต่ไม่กล้าซื้อตั้งแต่วันแรกๆตรงนี้ใกล้มากเลยผมเดินมาหลายซอยแล้วแต่ซอยนี้ยังไม่ได้เดินซอยตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆกับหุ่นกระบอกน้ำมาเมื่อคืนตอนนั้นแล้วต้องรีบกลับนะครับตอนนี้ผมว่าเข้าไปเลยดีกว่าไป ใช้ใจ มีช่วงลดโลก โอ้โหมีร้านหน้ากากร้านหน้ากาก เหมือนกับอยู่ใน list ที่แม่สั่งมา Excuse me how much
$2 for one.
$2
$2.
อ๋อ อันนี้ขายเป็นดอลลาร์อันละ60 บาท
2 เหรียญ
2 เหรียญ นี่พูดไทยได้ด้วย ดีมากเลยครับ พนักงานที่ขายสินค้าที่นี่พูดภาษาไทยได้ด้วยจะได้ง่ายขึ้น เอา
เอากี่อัน
อันเล็กตอนแรก
40,000จ้ะ
40,000ถ้าเอาอันเดียวลดได้เหลือ
อันเดียว 35,000
35,000ถ้าเกิดเอา2 อัน
สองอันอ่ะโอเคสองอัน60,000
2 อัน 60,000ก็อันละ 30,000
จ้ะ
โอเคเอา2 อัน
โอเค
เดี๋ยวมา พูดไทยได้เลยพูดไทยได้สบายคล่องปือเลยเอ๊ะหรือว่าคนไทย เดี๋ยวลองถามดูดีกว่า ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
นิดเตอร์
นิดหน่อย
หน่อย
เป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
อ๋อเป็นลูกครึ่งสบายเลยเอาอันไหนดีเอา
อันเดียว
2 อัน
หน้ากากหน้าตาตลกตลกพวกนี้นะครับจะมีขายอยู่เต็มเมืองไปหมดเลยครับหน้ากากที่เป็นเครื่องจักสานแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวเวียดนามอย่างหนึ่งครับ โดยการเอากระจาดสานธรรมดาธรรมดามาตกแต่งจนกลายเป็นของฝากที่น่าสะสมได้ บ้านเราเนี่ยก็น่าจะลองเอาไปทำแบบอย่างบ้างนะครับ
โอเค ทั้งหมดก็ 10,000
10,000ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นี่ไม่ได้ อันนี้ ใหญ่กว่า
10,000
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ก็ชี้ไปเฉยๆอ่ะอันนี้
อันนี้140,000นัดได้
หนึ่งอันนี้เท่าไหร่รวมกัน
60,000
60,000ไม่ลดแล้ว
โอ้สุดๆแล้ว
สุดๆแล้วสุดๆแล้ว ชอบตรงนี้แหละ
ผม
จะถาม รู้จักกุ้งพันอ้อยไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมเป็นอาหารเวียดนามนะ
Con Thái con Việt.
คนเวียดนามไม่รู้จัก ใช่ไหม ไม่รู้กุ้งพันอ้อยไม่มีจริงโอเคขอบคุณครับ thank you
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวก็จีบเลย
ใครว่า Hanoi ไม่มีแหล่งช้อปปิ้งครับ อย่าเพิ่งประมาทเมืองนี้ไปเลยนะครับ เพราะที่นี่แหล่งช้อปปิ้งเขาอาจจะไม่ใช่ห้างใหญ่โตครับ แต่เป็นร้านค้าตามทางที่ขายของพื้นเมืองซึ่งมีอยู่เยอะมากๆเลยครับ
กาแฟหนึ่งในสิ่งที่อยู่ใน list ที่แม่สั่งครับ แล้วคุณแม่มาอะไรคุณแม่ผมบอกด้วยว่าแบบต้องซื้อที่ชงที่อะไรด้วยผมไม่เข้าใจว่า มันต้องมีที่ชงเฉพาะตัวด้วยเหรอไม่เข้าใจเหมือนกันไปดูกัน นี่ไง นี่ที่ชงอ่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้200,000นะครับแล้วก็อันนี้300,000นะครับ โอเค and what about that
Yes, so put it smell.
อ๋อโอเคเขาให้ดม Yeah, which one is this?
Miso.
The weasel, right?
You smell?
อืม
Very good.
อืม
Yeah, miso.
อืม weasel หอมกว่าเยอะเลยเอ้ย weasel นะครับมีที่เขาให้ดมคืออันนี้ นะครับ
มีหลายคนครับจากที่กรุงเทพฝากผมซื้อกาแฟจาก Hanoi กลับไป ผมก็ยังงงครับว่า เอ๊ะทำไมไม่กินกาแฟที่บ้านเรา มีขายอยู่ตั้งหลายยี่ห้อนะฮะ พอมาถึงที่นี่ถึงได้รู้ความจริงครับว่าจุดขายอีกอย่างหนึ่งของ Hanoi นั่นก็คือเรื่องของกาแฟครับสำหรับผู้ที่ชอบกินกาแฟแล้วเนี่ยเขาบอกกันว่าของที่นี่แรงสะใจมากๆครับ ดื่มแก้วเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ได้ทั้งวัน จากวันก่อนที่ผมลองดูแล้วเนี่ยเชื่อเลยครับกาแฟที่นี่เขาแรงจริงๆฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้เมื่อมีคนฝากมาซื้อแล้วก็ต้องซื้อกันซะหน่อยละ ราคาก็ไม่แพงมากครับ ถุงใหญ่สุดเนี่ยถุงละประมาณ 100,000 ดอง หรือว่าเป็นเงินไทยก็ 150 บาทครับ ข้างในมี 100 ซอง และไม่น่าเชื่อครับ ประเทศเวียดนามมีกาแฟเป็นสินค้าส่งออกเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากประเทศบราซิลเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการส่งออกเมล็ดกาแฟดิบครับ ไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูป
นี่ครับกาแฟนะครับโอเค thank you กาแฟ300,000แก้ว30,000 330,000นะฮะให้แม่ นี่รักแม่มากเลยเนี่ย หลายร้อยเนี่ยโหได้สองอย่างแล้วไป thank you อยู่ช้อปปิ้งในย่านนี้นะครับได้ของมาประมาณนึงแล้วแต่ว่าผมเห็นอีกหนึ่งร้าน เรียกว่า A lot of หอยนะครับคือเมื่อวานเราวันก่อนเราได้กินหอยไปแล้วใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยร้านนี้เยอะกว่าแล้วมีหลากหลายชนิดให้เลือกใครที่เป็นหอย lover นะฮะมาหน้าแวะที่ร้านนี้ for one ตัวละ150ประมาณตัวละ100,000นะครับ กินที่นี่ดีกว่าเอาละร้านนี้แหละ สั่งหอยเผาแล้วนี่เขากางร่มให้เรา สุดยอดเลยครับ สั่งปุ๊บ โต๊ะมาปั๊บ เราวันก่อนเรากินหอยมาอย่างนึงครับ วันนี้มากินอีก2อย่าง ตะลุยหอยเวียดนาม ตะลุยหอย Hanoi ครับฟังดูไม่ดีเลยแต่ว่าอร่อยดี นะแล้วน้ำจิ้มของเขาเนี่ย มี2แบบมีแบบนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งแบบนี้นะฮะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะ เม็ดขาวๆเนี่ย มะนาวนะครับ เขาใส่มะนาวลงไปแบบเยอะๆเลยมีพริกไทยมีพริกนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาประมาณ ส่วนอีกแบบนึงอันนั้นเป็นแบบ แนวแบบ หวานหวานหน่อย แล้วมีกระเทียมมีพริก มีใบมะกรูด นะครับ อันนี้จะเป็นแนวแบบหอมหวานหวานนิดนึง ไปตามหานี่กันดีกว่าครับ งอบกับเสื้อไป ใส่ให้แล้วหัวเราะเยาะด้วย <laughs> ไอเฝอ นะครับมาถึงเวียดนามแล้วนี่ ไม่ได้ขายที่อื่นแน่นอน นี่ผมเห็นหมวกนี่น่าสนใจมากเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูหน่อย